โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมเองนะครับคอมมีห้าสิบสี่และมันนี่ในเกมชื่อว่า Minecraft กับใน map Lucky Block บล็อกเดียวนะครับ คือเริ่มมาก็ไม่มีอุปกรณ์อะไรให้ผมเลยนะฮะนี่อะไรเนี่ยเฮ้ย เอ้า อุ้ย เอ้า โอ้โห เอ้า ตายเฉย เดี๋ยวนะ ผมทำไง เอ้า ขุดปุ๊บนี่เลยเหรอ โอ้โห โอ้โห บล็อก อะไรปะเนี่ย แล้วคือจะทำไง ตกอยู่อย่างเงี้ยตลอดเหรอ โอ้โห อะไรครับเนี่ย ดูดิครับผู้ชมครับ ก็คือเริ่มมาก็ตายเลยเฮ้ย ไอเทมมันอยู่ตรงนี้ อ๋อ รู้ละ ก็คือนี่ กระโดด นี่เฮ้ยเจอแล้ว อุ้ยได้ไม้พอดีเลย สวยครับ อันนี้ก็ เราได้ไม้ นี่แล้วก็วางอย่างนี้ นี่ วางให้หมด โอเคครับ มา จุด วิอะไร สเต็งดอก วิสเต็งสองอันเลย คุ้มครับ เดี๋ยวเราเปิดต่อนะครับ ชุดเกาะ โอเค เดี๋ยวนะ ผมว่าไหนๆก็ไหนๆละ เดี๋ยวเราทำนี่กัน ต่อครับ เดี๋ยวเราเอาเอาห่างสักนิดนึง ผมกลัวว่ามันจะมีสิ่งมีชีวิต แล้วแบบมันจะฆ่าผมนะครับ ประมาณกี่บล็อกดี สองห่างสองบล็อกนี่แหละ โอเค เอ๊ะ สามบล็อกไปเลยดีกว่า ผมว่าห่างสามบล็อกเลยนะครับผู้ชม สองโอเค เดี๋ยวนะครับ สาม จุดจุดโอเค ตรงนี้ วางประมาณนี้นะครับ โอเค หนึ่งบล็อกสวยงามครับ ตามท้องเรื่อง วางตรงนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเราโต๊ะคราฟเลย ไม่ใช่ จุด โอเค เอ้ยทำของได้ อะไรวะ แล้วทำไมมันให้ผมทำ โอเคครับ นี่เรียบร้อยครับ จุด จุด เยี่ยม ทีนี้เราก็เก็บของได้แล้วนะครับ เอ่อ เก็บพวกของ แต่เสียดายบล็อกเพชรก่อนหน้านี้มากเลย โอ้ ขุดแบบ ว่า เฮ้ย เนี่ย อะไรอะ มีดาบ อุ้ย looting ด้วย sharpness ด้วย โอ้โห iron sword enchant อุ้ย ชุดเหล็ก อันนี้ชุดโซ่ทิ้งไปครับ นี่ใส่หมดเลยครับ เอ๊ะเดี๋ยวผมว่าเก็บชุดนี้ไว้ก่อนนะครับเผื่อเวลาเรา เอ่อ ตายนะครับเราก็จะได้มีชุดสำรองไว้ อุ้ยธนูแต่ไม่มี มี มีลูกธนูแต่ไม่มีธนู what the fuck อุ้ยน้ำยากันไฟกับ ตีแรงขึ้นเก็บไว้นะครับ ธนูก็วางไว้นี่นะครับโอเค จึ๊บ โอ้โห กูเพิ่งใส่ชุดเหล็กไปกูได้ชุดชุด netherite แล้ว ใส่ชุดเหล็กไปดีกว่านะครับชุด netherite ค่อยใส่ อุ้ย มีติดคำสาปด้วย ใส่แล้วถอดไม่ได้ ติดดาบด้วย โอเคครับ ปะ เฮ้ยซาโด มันไม่มีสิ่งมีชีวิตอะ อะไรขวาน ตีแรง ไง อุ้ยธนูนี่ไงพูดจะเลย เมนดิ้งโห เก็บไว้ก่อนนะครับ เอ๊ะไปไปไปมาเราใช้ขวานมันพังๆไปเลย อุ้ยดาบ ไข่ไก่ จุด ไม่มี เฮ้ยสองกล่องนั้นอุ้ยวัว สมัยลูติ้ง เรามีอาหารไหมไม่มีด้วย เจ้าวัว ขอโทษนะเออ โอ้ ตีไปทำไม โอ้กูโอ้ เออพูดอาหารพูดมาเลยกูจะฆ่าวัวไปทำไมวะเนี่ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับเราปาไข่ก่อนครับ เออ ไก่ออกประมาณ สี่ตัวนะครับ แต่ผมว่ามันมีมากกว่านั้นนะเฮ้ยดาบ sharpness แต่ looting เก็บไว้ดีกว่านะครับผู้ชม นี่ ชึบ ชึบโอเค อุ้ยโอ้โห โอ้โหทำอัดบล็อกเลย มาเลยครับ อัดบล็อกเลย นี่ อัดบล็อกฐานได้ไหมอัดให้หมดเลย กันมันนะ อยู่ประมาณนี้ เอาไว้ใช้ยามจำเป็นนะครับ เอ๊ะตอนนี้เวลาเท่าไหร่นะแป๊บนึงนะครับ ตอนนี้ ยังฟาร์มได้อยู่โอเคปะ อุ้ยน้ำ อุ้ย เดี๋ยวนะ ผมอยากทำอย่างนี้มากนะ เราเอ้ยอุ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 ้ยโอเคครับ นี่ ทำอย่างนี้ใช่ไหม แต่ ไก่กูตกเออเจริญ นะ แล้วผมจะวางน้ำอย่างเงี้ย แล้วแบบ ยังไง นี่ จึ๊บ เอ๊ะได้โอเคไม่เสียบ แล้วก็จะลงไปอย่างนี้ แล้วก็วางบล็อก แล้วจากนั้นผมก็นี่นี่ แล้วจากนั้นผมก็ตัดขันตัดขันเหี้ย เอ๊ะเอาขวานผมหายเอา อ๋ออยู่นี่โอเคครับเนี่ยครับแล้วจากนี้ผมก็ขุด จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บจึ๊บจึ๊บ แล้วจากนั้นก็ เดี๋ยวนะ ทำสำรองไว้เพิ่มก่อนนะครับ นี่ เผื่อแบบเวลาเราขุด lucky block นะครับเราก็จะไม่เสียของนะครับเพราะเสียไอ้บล็อก diamond มากเลยคือมันบล็อกอย่างเยอะเยอะเลย โอเคครับ อุ้ยมันมืดแล้วอะเดี๋ยวเราทำไฟก่อนนะผู้ชมครับ เรามีนี่ และก็ไม่มีท็อต แล้วผมทำท็อตไม่ได้ อะไรกัน ได้ยังเนี่ย ท็อต เวสท็อต bro bro กูทำท็อตไม่ได้ นะ ชึบ โอเคครับ นี่เขียนว่า จากนั้นก็เอาท็อตมาปักตรงนี้ ตึ๊บเยี่ย ตอนนี้ก็มี เอ่อ ตอนนี้ก็มีแสงสว่างให้กับ เกาะแล้วนะครับ นี่ วิ โอเค จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บจึ๊บ จึ๊บโอเค จึ๊บจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ ผมว่าขวานทองแก้จะพังแล้วตอนนี้ เดี๋ยวนะ อุ้ย ผมว่า ครับหน่อยนี่ โอเคครับ นี่ อู้แต่ครับ ตอนนี้ขวานพังแล้ว โอ้ my god ชิบหายแล้ว ทำใหม่ได้นะแต่ผมว่ามันไม่น่าคุ้มว่ะ เอ่อ เดี๋ยว เอ๊ะช่างแม่งมันคงไม่คุ้มทำแม่งเลยดีกว่านะครับ ประหยัดเวลานะครับ เอ่อ นี่ไง นี่ครับขวานแบบไม้กระจอกเกินครับขวานเหล็กนี่แหละครับ ได้ในกล่องมีขวานไหม ไม่มี แล้วไปครับ ขุดก่อนเลยนะครับเพื่อความรวดเร็วแก่ตัวอันตัวเราที่เป็นทศกัณฐ์ที่ไม่ใช่ ใช่ครับนี่ ขุดก่อนเลยโอ้โห ชุบ แล้วไปนะครับ โอ้ย มีแหลกด้วย โอเค จากนี้ นี่ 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 นี่ครับ จึ๊บ โอเค ขูด ขูด แล้วก็ขูด โอเคครับ วางเลย ชึบ เฮ้ย เก็บทอดด้วยกัน โอเค เก็บแล้วใช่ไหม ผมไม่รู้ว่าของมันเด้งหรือเปล่า ไอ้ทอดมันเด้งเข้าตัวหรือเปล่านะครับ อุ้ยแต่ อย่าหล่นนะ อุ้ย ได้หมวก เสียวมาก ของตกไปเนี่ย โอ้ โอ้โหอุ้ย เกือบไปแล้วผู้ชมครับ ผมเอาไปดีกว่า โยนทิ้งไปครับ โอเค เอาถังน้ำไว้นี่ นี่ แล้วก็นี่ โอเค หมดยังวะ อุ้ย ไม้เก็บด้วย ของจำเป็นเลยตอนนี้ อย่า อย่าให้มันหายนะผู้ชมครับ นี่ไงเนี่ย เห็นไหมครับ เวลาขุดแล้วเราจะไม่เสียดายของนะครับ แล้วเราก็จะได้ฟาร์มอย่างสบายจิตสบายใจ แต่เราก็ต้อง อนาคตอะ คือต้องทำห้องด้วย เพราะว่าผมกลัวมีสิ่งมีชีวิต ที่แบบ อย่างเช่นไอ้คีปง creeper เออ ไม่งั้นแม่งของนี่หาย คือชิบหายนะครับผู้ชมครับ เฮ้ย อุ้ยอุ้ย สู้ในชาร์จ โห พูดปุ๊บ รีบทำเลยไหม บ้า เฮ้ย เดี๋ยวนะ โอเค จิบ จิบ ห้องมันขนาดเท่าไหร่วะ ผมไม่รู้อะ หนึ่งศูนย์ ไม่ต้องทำแล้วครับ ไม่ต้องเก็บอะไรครับ เอ็มพวกมงพวกไม้ ก็คือทำไปเลยนะผู้ชมครับ นี่ ผมจะเว้นไว้บล็อกนึงนะครับ เพื่อในอนาคต เราแบบมีลาวา แล้วก็มาทำเป็นหินนะ แล้วก็จะทำเป็นห้อง โอเคครับ จุบ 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 อุ้ย เยอะเลย เดี๋ยวนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อุ้ย นี่ครับ ก็คือผมจะทำอะไร เดี๋ยวนะ ผมจะทำอย่างนี้ครับ โอ้ กูเสียดายว่ะ โอ้ กู คือ นั่นแหละ ผมจะเอาบล็อก โอ้ กู โอ้ เออ อย่างนี้ดี ค่อยยังชั่วนะครับ เราจะวางแบบนี้นะครับ แล้วก็ เอ๊ะ ตัว enchant อยู่ไหน เอามาดิ enchant table นะครับ เอาวางตรงนี้ เผื่อในอนาคตเราจะ มา เอ่อ ได้ของดีๆ แล้วเอามา enchant นะครับ ใช่ไหมน้องไก่ ขุดแบบ วิไก่ แล้วได้เลยได้โอ้โหได้เสียม อุ้ย flint and steel อย่าหาจุดนะครับ เก็บไว้ เพื่ออนาคตนะครับเรา จะได้ไป Nether และ flint steel ก็จะไม่มีความหมายต่อไป อุ้ย อุ้ยหัวมังกรมังกรโอ้ยวิ่งอะไรร่วง เก็บไหม เก็บหัวมังกรไว้ครับเอ่อ wither skeleton เก็บไว้ เก็บให้หมดเลยอะเอาง่ายๆไอ้คลิป creeper เก็บเลย โอเคครับ ไป เดี๋ยวเราจึ๊บ อุ้ย เอ้ยมึงเอาบล็อกมาให้กูหน่อยก็ได้ ดินเนี้ยโอ้ pickaxe เออ เอามาทำไมวะเนี่ยอยากได้บล็อกจะมาสร้างบ้าน ดูสภาพบ้านกูดิเนี่ยไอ้เหี้ยโต๊ะ enchant กูยังไม่แบบนี้เลย อุ้ย หัว skeleton หัว skeleton ผมว่าเอาวางไว้แบบนี้ดีกว่าครับนี่ ตกแต่งไว้นะครับก็คืองบน้อยแต่ก็ตกแต่งไว้ก่อน ถือเป็นเรื่องที่ดีนะครับ อุ้ยน้ำยาปรุง จะรีบปรุงอะไรขนาดนั้นนะ แต่คือตอนเนี้ย เอ่อ จะทุบไปแล้วเอาวางมันก็กลัวของมันตก กลัวมาก อุ้ยเป็นเสียงของมันน้ำผ่าแล้วเนี่ย เพิ่มเสียงบรรเลง ทิ้งไปนะครับ ทิ้งทิ้งทิ้งนะครับโอเค อู้หูชุดเพชร โอ้เดี๋ยวนะ ชุดเพชร ที่ไม่มีกางเกง what the fuck อะไรครับเนี่ย ไม่ทำจริงไม่มีกางเกงนะอ๋อนี่ ไก่มันข้าวไอ้เวนโอ้ โอเคครับ ปึ๊บอุ้ยไม้โอ้โหเยอะด้วย โอ้เอามาทำไมวะเนี่ยว่าจะขุดแบบไปตรงเนี้ย ลงไปอีกสักบล็อกหนึ่งเพราะว่าอะไร เพราะว่าแบบเวลาขุดของจะได้กองตรงนี้ ก็คือในอนาคตนะนะ อันนี้ก็ทำได้แค่พูดไว้ก่อนนะ อุ้ยกูพูดแล้วได้เลย ของดีมากนะคุณผู้ชมครับ รีบคราฟกันเลย เราจะทำอันนี้นะครับเอ่อแบบนี้นะ อุ้ยโบมิวด้วยโอ้โห ตอนนี้ก็คือเรามีแหล่งอาหารแล้วนะครับ ไอ้พวกไม้ก็เก็บไว้นะครับ สอง สาม หนึ่ง ศูนย์โอเค โอ้ เดี๋ยวนะ ขอ ของดี โอ้โหพูดกูได้เลยของดี <laughs> ไม่ใช่แบบนี้ดิมันเป็นการดินโอ้ โอ้โหไฟฟ้า จริงๆไม่ใช่ไฟฟ้า เพื่ออำนวยความสะดวกอะ มาทำไมวะเนี่ย ไหนๆก็นี่แหละครับเราปลูก jungle เรา bone meal โอ้โห bone meal stack นึงเลยเหรอ เก็บอีกสิบสามชิ้น ก็คือกายเราปลูกต้นไม้ให้ได้เลยนะครับ อุ้ย ขุดก็ไม่กล้าขุดขุดปุ๊บกลัวตกโลกแล้วของหายยิ่งมีของดีๆมานะ เรา ไปตรงนั้นขุดครบแล้วนี่ งั้นเดี๋ยวเราทำนี้ก่อนเลยครับผู้ชม เอ่อ เดี๋ยวนะ ไม่ใช่ นี่ สองสามสี่โอเค แล้วเดี๋ยวเราก็ทำเป็นกล่องเก็บของนะครับโอเค เอ๊ะ ไม่เอาดีกว่า โอเควางทางไหนดีวะ นี้แล้วกัน นะครับ แล้วเดี๋ยวเราจะ เอาของที่มันไม่จำเป็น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 นะครับเอาวางไว้นี่ แค่นี้พวกหานี่นะครับ เก็บไว้นะครับ อุ้ยแต่เพชรเยอะมากเลย แต่มันไม่เจ็บใจเท่าไอ้เพชรแบบหลาย stack นั่นนะโอ้โหอันนั้นเจ็บใจจริง คนเยอะมากเลยเว้ย แบบไอ้เหี้ย อุ้ยหลายชิ้นด้วยโอเค ขุดไหม ไม่ต้องกลัวแล้ว ไปเรา เอามาสักนิดนึงนะครับ สองบอกไป ถามว่าผมจะทำอะไรนะครับก็นี่ครับ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูครับจะไม่พูดให้ทำแต่จะทำให้ดูนะครับ นี่ ชิบ ฟึบ นี่ใช่ปะ เนี่ยเออแล้วก็เอาไปเก็บใส่กล่อง ไปได้ก็เนี่ยขุดไว้นี่นะ เก็บพวกโพชง potion นะครับ นี่ แทงเบดนะครับ ชึบ ชึบเก็บเก็บไว้ อย่าเพิ่งไปใส่ใจแล้วว่า อี โอเคครับ จึบ เอออะไรวะโอเคครับ อะไรครับเนี่ยโอเค นี่ครับเราเก็บให้หมดเลยนะครับ เพื่อ ประหยัดพื้นที่นะครับเราก็จะได้ มีเวลาในการฟาร์มนะครับ เอ่อนี่ นี่ จึบ ไม้ เหล็กนะครับชุด แล้วก็ถ่าน แล้วก็ทอง สีดอกเหรอไม่ใช่ตอนนี้ก็เฮ้ยไก่ไข่แล้ว เดี๋ยวนะ เออมึงรีบไปดีเฮ้ยตกไปแล้ว เดี๋ยวไป ไปเลยจ้าจุกู มาขุดต่อเลยครับ อุ้ยโอ้โห อะไรวะเนี่ย ม้า เอามาทำไมวะเนี่ยยังไม่จำเป็นโอ้ปลาไข่เข้าไปไม่โดนโอ้เจริญมึงเลยโอ้ อุ้ย วีอินเนอร์เชส เก็บไว้ก่อนเลยครับช่วง เก็บอะไรดีครับถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ คอร์โบหน้าไม้ ที่ไม่มีลูกธนู อันนี้อะไร วี วี เอ็ก เพโอ้โห เอ่อ แบบไหนอะ อันนี้ Fortune อันนี้ Efficiency และบวก Mending อันนี้ดีกว่านะครับอุ้ยเก็บอันนี้ไว้ดีกว่า เพราะนี่มันมีไอ้เพจที่มันมี Fortune ด้วยนะครับผู้ชม เก็บไว้นะครับ นี่ อันนี้ก็ Efficiency ขุดไวมาก มันไวไงวะ อันนี้อะไร เออ เดี๋ยวนะ persisting ไม่ใช่ดิ pressing ไอ วี ก็คือความกระจายของลูกธนู ไม่ใช่ดิของหน้าไม้ แบบอาจจะไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ แต่ก็แปลทำนองประมาณนั้น อุ้ยดีนุ้ยอุ้ยขอบคุณมาก พูด ตอนเราต้องการอยู่พอดีเลยโอเคครับ มา ชึบ ชึบชึบ ชึบ ปูไว้นะครับ โอเค ตอนนี้เราสามารถนี้ได้แล้วนะครับ ตัดไม้ ตัดให้หมดเลยนะครับผู้ชม ชึบ ชึบ ปึ๊บ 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 โอเค ตอนนี้เราก็ฟาร์มได้แล้วนะครับ ฟาร์มต้นไม้อัตโนมือนะครับ ที่ไม่ใช่อัตโนมัติ ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับ ขอบคุณนะครับ เฮ้ย ผมลืมเก็บอ่านมาเลยไม่ใช่ดิ ที่ พูดง่ายๆก็ของตกแต่งม้า คือตอนนี้คิดไม่ออกแล้ว ว่ามันชื่อว่าอะไรนะครับ วีธนู Unbreaking อะไรวะเนี่ย อุ้ยอะไรอ่ะ อุ้ยชุดนี้เท่าไหร่หรอ คือมือนี้เท่าไหร่นะผู้ชมครับ ถือว่า โอ้โห โอ้ทั้งฟอร์จง fortune knockback อีก โอ้โห เก็บไว้เลยนะครับ เดี๋ยวค่อยใช้ คือเก็บไว้เยอะมากจนตอนนี้คือต้องได้ใช้แล้ว สามารถใช้ได้เลยตอนนี้นะครับ อุ้ยน้ำยา strength jump boost ไหน อุ้ยกระโดดสูงจริง กระโดดปุ๊บกูตกนี่กูไม่รู้จะพูดไงแล้วนะ อันนี้ก็แน่นอนนะครับ กันไฟ ไอ้นี่แหละฮิวเลือด ใช่ instant heal ฮิวเลือดนะครับผู้ชม ชุดเพชร เอ่อ เก็บไว้ไหม เก็บไว้ดีกว่านะครับ คือตอนนี้เก็บเริ่มไม่เป็นระเบียบแล้ว เศร้ามาก โอเค วางไปแผ่นเสียงนะครับ เออเอามาตกแต่งหน่อยก็ได้วะ ว่ะ เปิดเพลงไป สั่ง อุ้ย สอง โอ้โห สาม อุ้ย โอ้โห ของดีทั้งนั้นเลย มีอาหารได้กินแล้วครับ เดี๋ยวไม่ต้องฆ่าน้องไก่ แต่ตอนนี้น้องไก่กูไปหมดแล้วนะครับ ก็คือตกโลก โอ้ ไก่กู ทำไมต้องมาเจออะไรแบบนี้นะครับ instant damage อันนี้ก็เก็บพวก เนื้อมงเนื้อหมู เนื้อกงเนื้อไก่ ขนมปงขนมปังนะครับ เอ่อ เอาตัวคาไว้แถวนี้ดีกว่านะ นี่ผมได้เฟอร์แนนแล้วอะ เอาตัวคาไว้แถวนี้นะครับ อุ้ย สปริง ตัวคาไว้ตรงนี้นะครับ เสี่ยงๆหน่อย โอเค วีสโมกง วีสโมเกอร์ นะ วางแบบนี้เลยนะครับ ก็คือฟาร์มต้นไม้ผมกับเผาของด้วย อุ้ย โอ้โห มืดแล้วอะ ผมไม่มีนี่เลย เอ่อ ไหนวะ ท็อตอยู่ไหน นี่ไงท็อต โอเค เดี๋ยวนะครับ วัน เดี๋ยวผมปักไฟก่อนนะครับ ขออนุญาตปักไฟนะครับ นี่ เพื่อความสว่างไสวแก่เกาะ มอนเตอร์จะได้ไม่เกิดนะครับผู้ชม ตรงนี้ ตรงนี้ โอเค เออ ไม่ โอเค หนึ่ง อุ้ย เราจะมาสุ่มดวงกันนะครับ กล่องแรกก็ประมาณนี้นะครับ ห้ากล่องไป ดวงกล่องที่หนึ่งนะครับ ประมาณนี้ครับ กล่องที่สองครับ อะไรอะ ดาบ ดาบไม้นะครับ ค่อยดูอีกทีครับ กล่องที่สามครับ โอเคครับ อุ้ย อุ้ย ตัวคาบหาย อุ้ย แล้วไปนะผม ของเก็บไว้อะ เอาของ โอ้โห เอ่อ เอา จึบจึบ เออ ปะ หนึ่ง สอง เอ่อ เดี๋ยวนะ จึบ ตัวคาบ ปึ๊บ แล้วก็ไม้ สาม เดี๋ยวนะ รีบดีดีเฮ้ย โอ้ กระตุกนะผู้ชมครับ โทรศัพท์เท่าๆ ก็คือกล่องที่สี่ โอเคครับ ขออภัยด้วยนะครับ พอดี เอ่อ แม่โทรมานะครับ โทรผิดหรือว่าแม่ผิด แม่หักเจ้า อะไรของผม มาต่อเลยนะครับ กล่องที่เท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ลืม อุ๊ย ผมว่าตอนนี้น่าจะเป็นกล่องที่ห้าแล้ว โอเคครับ จึ๊บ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  ตอนนี้ก็วางได้แล้วครับ นี่ ไม่ต้องกลัวของตกแล้ว ไหนๆก็ไหนๆแล้วครับ เรามีมาแล้ว ถึงเวลาแล้วนะ กูกำลังพูดซะดิบดีเลยครับ โอ้ ไม่ได้เชนมา มาเก็บของครับ เอ้ย ปลูกต้นไม้สักหน่อยแล้วกันวะ เอ้ย ไม่ใช่ นี่